Business Line and Life ชีวิตธุรกิจที่มีความสุข
ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ปี 2559 ขอให้นักลงทุนทุกคนประสบความสำเร็จในการลงทุนนะคะ ร่ำรวยเงินทองร้อยล้านพันล้าน แล้วก็หมื่นล้านนะคะ สำหรับตลาดหุ้นปี 59 เนี่ยก็ยังมองว่าน่าจะ sideway อยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ นักลงทุนอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนให้มากขึ้น แล้วก็ในส่วนของ การลงทุนปีหน้าเนี่ยควรจะเน้นหนักในเรื่องของการ เทรดในระยะสั้นมากกว่าเทรดในกรอบแบบนี้นะคะ ไม่ควรที่จะเทรดแบบระยะยาวค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราใช้ RSI อีกตัวหนึ่งจากที่คนเคยเรียนมาเนี่ยจะรู้ว่าครูจะใช้ในเรื่องของ Apply Wave ใช่ไหมคะก็คือใช้ RSI มาช่วย เราก็จะเห็นว่าตอนนี้เกิดขึ้นมาทั้งหมด รอบที่ 1 รอบที่ 2 แล้วก็ตอนนี้เป็นรอบที่ 3 นะคะ แล้วถ้าเราดูในส่วนของ RSI เนี่ยรอบแรก เวลาตลาดจะขึ้นเนี่ย RSI จะอยู่โซน 30 ใช่ไหมคะ แล้วก็ขึ้นไปหา 70 แล้วก็ลงมา 30 จะเป็น 1 cycle cycle ที่ 2 ก็ 30 70 แล้วก็ 30 ตอนนี้เป็น cycle ที่ 3 30 ขึ้นไป 70 แล้ว ลงมา 30 ยังคะ ยังใช่ไหมคะ พอดูอย่างนี้การให้น้ำหนักเนี่ยก็คือจะให้น้ำหนักฝั่งที่เป็นขาลงมากกว่า แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยถ้าเราดูจาก2 cycle ที่ผ่านมา wave ที่เป็น wave 4เนี่ย ทั้ง2 cycle จะ sideway ออกข้างก่อนใช่ไหมคะ ใช้เวลาประมาณกี่ปีคะ
มองไม่เห็นค่ะครูไก่
รอบแรกจะประมาณ
1980ใช่ไหมคะ
1980 ถึง
2000
1980 ถึง เอ้ยไม่ใช่ค่ะ เฉพาะตรงส่วนที่เป็นส่วนนี้ค่ะ
1990
1990 ถึงเท่าไหร่คะ
เจียมเฉลยให้หน่อยพี่ดูไม่ออก <laughs> ค่ะ
1993 ใช้เวลากี่ปีคะ
93 3 ปี
3 ปี cycle ที่ 2แล้วคะใช้เวลากี่ปี
ค่ะ เนี่ย2004
2004 ถึง
เดี๋ยว2007
2007 3 ปีเหมือนกัน
4 5 6 อ๋อ3ปี
ปัจจุบันถ้าสมมติเป็นเวฟ
ไป
4 ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ตรงนี้ข้างบนค่ะ
ข้างบนอีก
ค่ะ 2013 ตอนนี้
2 3 2015
2015 กี่ปีแล้ว
3ปีค่ะ
เพิ่งจะ2 ปี
เท่าไหร่กี่ปีแล้วคะ2 ปีนะอ๋อ
ใช่ไหมคะ เพิ่งจะ2 ปีแสดงว่ายังไงคะ
เหลืออีกปี ลงต่อ
เหลืออีกปีหนึ่งลงต่อ
ย
ลงต่อ
ังมองว่าอาจจะแบบ sideway ออกไปก่อนออก
อ๋อ sideway ไปก่อน
อ๋อใช้เวลา 3ปี
ข้างก่อน ใช้เวลา 3 ปีในการทำ
3 ปี
ค่ะ
sideway
อ๋อ
ตอนนี้2ปีเองอีกปีหนึ่ง
นะคะ ตอนนี้ 2 ปีก็เลย
ค่ะ ก็หมายความ 2016ยังไซด์เวย์อยู่
ใช่ค่ะก็เลยมองอย่างที่คุยกันว่า
อ๋อ ค่ะ
ปีหน้าก็ยังเล่นยากอยู่ ก็คือน่าจะต้องเทรดในลักษณะของการเก็งกำไรมากกว่า
เฮ้ย เฮ้ยอ๋องว่าไงเขาเลือกแล้วอ๋องเลือกสิ
อืม
ยัง
ผมเลือก1,800นะฮะ
<laughs> ครูไก่อ้าวถ้าเหตุผล
<laughs> เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังคือ
ค่ะ
มันก็มองลำบากนะฮะอย่าง เศรษฐกิจ
ค่ะ
มันมีนโยบายเข้ามาใช่ไหมแต่ผมมอง
เอา story support
ผมไม่รู้เหมือนกันปีหน้ามันจะอิลุงตุงนางเกี่ยวกับการเลือกตั้งมากกว่าอ่าฮะถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเป็นแบบ
ค่ะ พัน ค่ะ
เข้ามานะแบบเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ แต่ของอ๋องนี่1,800คือกลางเดือนมิถุนา60ถูกไหมฮะ
1,800ก็ต้องถึงสักวันนะพี่อยู่แล้วล่ะเออ
ไม่ใช่
จริงๆในชีวิตนี้ได้เห็นแน่นอน
นี่เป็นหลักเป็นการอ๋องครูไก่เขาบอกว่า3ปี
ฮะ ใช่
2013ใช่ไหมฮะแล้วครบ3ปีคือ2016เอ้ย 17ถูกไหมฮะ
16
ปีหน้า2016ครบ3ปีปีหน้าเหรอ อ๋อจริงเหรอชัวร์นะ เอาเขาฟังอยู่ <laughs> ยกเว้นเราอยู่บนเวทีเราฟังอะไรเนี่ยอ่ะไม่ใช่นะคะก็คือ2013แล้วก็ของครูไก่ก็น่าจะ3ปี period ของเขานะคะน่าจะจบ2016แล้วพอ2017ขึ้นหรือลง อะไรยังไม่รู้อีกยังไม่รู้ครบ3ปีแล้วนะคะ2017ขึ้นหรือลงฝั่งโน้นค่ะ
ขึ้น
ฝั่งนี้ค่ะ เข้าใจเนาะได้กันแล้วได้แล้วช็อตหนึ่งอ่ะ
ค่ะ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งตะกี้ที่คุณอ๋องบอกว่าเดือนธันวาใช่ไหมคะของทุกปี
ค่ะ ค่ะ
ก็คือจะลงก็คืออย่างที่เราเคยทำสถิติไว้นะคะ
ค่ะ
วันที่ลงแรงที่สุด ครั้งแรกเนี่ย
โอ้ใช่ใช่ใช่
13 ธันวา
ธันวาที่แล้วเนาะ 2000
แล้วปีที่แล้ว137 138 จุดก็อยู่ที่
โอ้
ธันวา
ธันวาเหมือนกัน
ธันวาตาย15ธันวาปีนี้ล่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะครูไก่มองยังไงคะ
แล้วเราก็ เรามัดระวังในการลงทุนสำหรับเดือนธันวานิดนึงนะคะ เพราะว่าอย่างที่ผ่านมาการลงแรงๆของที่ผ่านมา2ครั้งเนี่ยก็คือเกิดขึ้นในเดือนธันวาก็อาจจะแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวได้แล้วมั้งคะ
ค่ะ เกิดซ้ำ เอ๊ะตกลงนี้คือถ้าพี่จะ short นี่ short ไหวไหมล่ะ
short ไหวไหมคือตอนนี้ยังไม่เห็น
ค่ะอ๋อ
นะคะยังไม่เห็นแต่ว่าก็คือให้
ยังไม่เห็น เทคนิคเขายังไม่บอก
ให้ระวังนิดนึง แต่ถ้าเราดูใน
ค่ะ
time frame daily chart เนี่ย
ค่ะ
ขอตีเส้นปัจจุบันด้วยค่ะ
อ๋อเสร็จเลยเขามีการตีเส้นด้วยหาเส้นมาตีให้พี่ด้วย
ตีเส้นเนี่ยครับ
ค่ะ
ไม่เดี๋ยวผมใช้ จินตนาการเอาก็ได้ครับ
speed line
ผมใช้จินตนาการเอา
<laughs> 1,800 1,800ท่องไว้แล้วฝังตะกรุดไว้ด้วยนะ
ครับ
ของจริงของขลังมีจริง
ใช่ค่ะ
แต่อย่าลืมนะครับว่า ดูเทคนิคอ่ะต้องใช้ art เหมือนกันนะคือใครที่ logic เยอะๆอ่ะดูไม่ออกหรอก
โอ้
จริงๆจริงๆครับ
อ่ะ
อ่าฮะ
logic เยอะๆดูไม่ออกอ่ะ
ที่แบบต้องเป็นเหตุเป็นผลต้องทำไมไม่อย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะครับดูไม่ค่อยออก
แล้ว ออง art อะไรอ่ะเนี่ย art
ผมก็ art ไปเรื่อยครับ <laughs> คือดูก็ต้องดูใจเป็นกลางดูแบบ
<laughs> ค่ะ
มันเป็นอย่างนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้นะอย่าไปฝืนความเป็นจริงอะไรมันจะลงก็ลงนะฮะจะ
อ่า ค่ะ แต่อองก็มั่นใจ
short ก็
ใช่
short
1,800มั่นใจ1,800พี่จะท่องนี้ไว้เลย
ครับก็ถ้าถึงแล้วก็นะครับ
ค่ะ
ช่วยนึกถึงผมด้วยแล้วกันนะครับ 1,800ครับ
<laughs> แต่ถ้าไม่ถึงก็ฝังผมไปด้วยอ่ะ <laughs> ค่ะตอนนี้ละค่ะ
โอเค อย่างตะกี้เราดูกันใน time frame week ใช่ไหมคะรายสัปดาห์กัน แล้วตอนนี้เราก็มาดูใน time frame day นะคะ ก็คืออย่าง ถ้าเราดูอย่างเงี้ยหนึ่งเส้น เห็นไหมตีหนึ่งเส้นขึ้นหรือลงคะ
ลงค่ะ
ลงใช่ไหมคะ แล้วถ้า
ครูไก่เราทำแบบคอนเสิร์ตไหมขึ้นลง
ก็ คอนเสิร์ตขึ้นหรือลงคะ
ทำตามด้วยนะน่ารักเนาะ
น่ารักมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
โอเคแล้ว
พี่เขาจะได้ตื่นไม่ใช่อะไรหรอกเจอกราฟกลัวอ้วกก่อนอ่ะ
ใช่ค่ะจะได้ตื่นกัน นะคะ พอเราดูจาก ภาพนี้เราก็จะเห็นว่าจริงๆเนี่ยก็คือยังเป็นขาลงอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ไหม โอเค
กลัวเรา
กลัวหลับกลัวหลับที่ถามให้ตอบเนี่ย
มัน ไม่เป็นไรเรา เหมือนที่อ๋อมบอกเป็น art อะ
นะคะ
art เราอะเราใช่ก็ใช่เราอะ
ฮะ
ค่ะ ต่อค่ะอ่ะ
โอเคสำหรับ ในเรื่องของเซตจบค่ะ
ค่ะ
อยาก
ยังลงอยู่ 2015 2016
ยังลงอยู่ 2016 ใช่ค่ะ ก็คือยังมองเป็นการ sideway อยู่
ค่ะ
นะคะ ถ้าจะขึ้นจริงๆก็นู่นอ่ะ
2017
ค่ะ
ก็ตรงกับอ๋องบอกแหละกลางมิถุนา 2017
ครับ ส่วน ผมที่ผมมองนะผมมองไปเดือนๆเลยละกันนะฮะก็ธันวาผมมอง ธันวามกรา คล้ายปีก่อนเลยหุ้นจะลง หนักๆนะฮะเพราะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์
อืม โห
fund flow ไหลออกอีกช็อตหนึ่งก็มีสูงนะเพราะเฟดขึ้นดอกเบี้ยนะฮะมันจะมีสักช็อตหนึ่งแต่ว่ามองไม่เยอะ
ค่ะ
ลงไปอย่างที่บอกประมาณต่ำใกล้ๆ 1,300 1290 1275 ต้องซื้ออันเนี้ยต้องซื้อนะฮะเพราะว่าจะมองว่าอาจจะมี
1275 ค่ะ
rebound ขึ้นมายังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็น rebound ในคลื่น4ถูกไหมฮะคือคลื่น 4เรามองเป็น
ค่ะ
A ก่อน A เนี่ยจะ bottom ที่ประมาณ 1275 1,300 จุดแล้วก็อันนี้มองเคสแรก กรณีที่ 1 ที่บอกไปนะฮะคือ A bottom ที่ 1275 แล้วก็จะเด้งขึ้นมาเป็น B นะฮะแล้วก็ลง C ช็อตหนึ่ง
C จะลงลึกกว่า
อันเนี้ย
A ไหมล่ะ
ก็ต้องดู B ขึ้นมาเท่าไหร่ เพราะว่าถ้า B ขึ้นมาเท่า 1,600 มันก็จะเป็นแค่ sideway C จะลงไม่แรง แต่ถ้า B ขึ้นมานิดหน่อยเอง แล้วในเนี้ย C จะลงเยอะ เพราะว่าเหตุการณ์ปีหน้าผมมองไม่ง่าย มันจะมีอะไรเข้ามาเยอะแยะเลยปีหน้านะครับ
ค่ะ
ส่วน ถ้าเป็นเคสที่ 2 อันนี้จะขึ้นได้ดี อย่างที่บอกไปคือ SET จะ outperform เมื่อเทียบกับตลาดเพื่อนบ้านนะครับ
ค่ะ
ก็สุดท้ายยังไงก็แล้วแต่ลงครั้งนี้ต้องซื้อเพื่อเล่น rebound หรือว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของคลื่น5ก็ได้ แต่ต้องซื้อ
ค่ะอ่ะ
ครับผม
ได้อ่ะครูไก่ค่ะ
ก็
ของพี่อองเขากินของคุณไปหมดอย่าเผลอให้เขา
อธิบายไป
ครับ
งับนะเผลอปั๊บเขางับไปหมดเลย
เรียบร้อยแล้วค่ะ อธิบายไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่ผมดูกราฟผู้ไก่ผมก็เนี่ยมองผมก็บอก
ใช่
ก็บอกอธิบาย
ท่านผู้มีเกียรติเลยครับ
อ๋อท่านผู้มี
ค่ะ
ผมมองด้วยตานะ
เกียรติ ค่ะเชิญค่ะบอกพี่ๆเขานะฮะ
ฮะ แบบ art ไงมองแบบ
ค่ะ
art
แบบอ่าน <laughs> เขางับกันไปหมดแล้วอ่ะครูไก่คะก็คือธันวาหุ้นจะตกเนาะกลัวตกแรงเหมือนปีที่แล้ว
ใช่ คือ สถิติที่ผ่านมานะคะก็คือจะตก
ค่ะ
แรง
แต่ถ้ามันเปลี่ยนสถิติได้ไหมคะ
เปลี่ยนได้ไหมก็คือเปลี่ยนได้ค่ะ แต่ว่าก็คือ
ก็คือ
ให้ ระมัดระวังในการลงทุนคือแค่อยากเตือนแค่นี้ค่ะว่าควรจะต้องใช้ระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนนิดนึง
ค่ะ ไอ้ติดแล้วก็ติดไป ยังไม่เป็นไร ฮะ ติดแล้วก็รอ 2017 นะคะคิดว่า
นะคะ
<laughs> แต่ไม่รู้หุ้นเขาบอกไอ้เวฟ5นี่มันก็บางตัวมันไม่ได้รอดทุกตัวเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่า เวฟ5เนี่ยอย่างหุ้นบางตัวที่เป็นประเภทหุ้นปั่นเนี่ยก็จะไม่มีเวฟ5จะมีแค่เวฟ3นะคะ
ค่ะ อ๋อ นั่นแหละอยากรู้เนาะอ่ะ
ค่ะแล้วก็จริงๆต้องถามว่าในส่วนของ
อ่ะ ค่ะ
หุ้นเนี่ยใครอยากรู้ตัวไหนบ้างคะ
อ๋อ โอ้ย
นี่มีเปิดให้ถามด้วย
เปิดได้ถามนะครับผม
อองอยากถามอะไรเขา ดวลเขาเลย
อยากรู้ AJD
โอ้
<laughs> ลงมาเยอะ
AJD นี
ค่ะ
่
E4L นะฮะ
E4L ด้วย
E4L
E4L ก็
นะคะเห็นไหมเริ่
หุ้นตัวติดกันนะทั้งได้ทั้งติด
มจะมา
นะครับ
อ่ะ ของ AGD ครูไก่นะอ๋องจะดูเหมือนครูไก่ไหมคะ
ค่ะ
ป่าพี่ผมพูดเล่นไม่เป็นไรครับ <laughs> แต่
<laughs> เผื่ออ๋อง
คือตอนที่ตลาดมาลงอะนะครับคุยกับเพื่อนอยู่มันมีหุ้น 4-5 ตัวเลยที่แบบมันลงหนักๆมากมีอะไรฮะไทยคมใช่ไหม
ค่ะ
TTCL แล้วอะไรครับ
พี่เสีย True
ทู นะฮะแล้วก็อีก2ตัวอะไรไม่รู้แต่ว่าคือ ผมว่าทุกคนอ่ะต้องมีอ่ะไม่ตัวหนึ่งก็ตัวหนึ่งอ่ะนะฮะต้องมีถูกไหมทูก็มีทุกคนใช่ไหมครับทู
ค่ะ True มีไหมคะ
มีไหมครับ
มี
มีนะครับก็แต่มองก็อนาคตดีนะ
ค่ะ พี่ 2017พี่จำได้แล้ว
ครับ ผมแนะนำเป็นหุ้น
True 2017
คือพี่มอนก็ให้หาหุ้นมา2ตัวใช่ไหมครับสำหรับปีหน้า
ค่ะ
ถูกไหมแต่นี่ยังไม่โดนดิเพราะเราต้องซื้อต้นปีหน้าไงพี่
โดน เดี๋ยว ไหน
นี่มันยังไม่สิ้นปีเลย
ว งหุ้นเด็ดอยู่ไหนวงอ๋อง ค่ะ
ถูกไหมยิ่งลงก็ยิ่งได้เปรียบถูกป่ะเพราะแสดงว่าต้นทุนมันต่ำไงเราต้องซื้อวันที่1 มกราคม
อ๋องแกเห็นใจคน15
ถูกไหม
บาท14 บาทสิ
อย่างนี้
ไม่ใช่พี่คิดดูนะครับคือถ้าทูได้ไลเซนส์900อ่ะเขากินรวบไปนะถูกไหมคือเขาจะฆ่า
ค่ะ
number 2นี่ตายเลยนะ
เอาแล้วเขา
ถูกเขามองระยะไกลไงคือตอนนี้เขายอมเจ็บ
ค่ะ
เพื่อ
พี่ต้องยอมเจ็บกับเขาใช่ไหมถ้าเขาเพิ่มมาอีก3
จะแย่งแชร์
บาทต้องเติมให้เขาใช่ไหม
โอ้ยพี่ไชน่าโมบายติด6
ฮะ
บาท
อ๋อ
ตอนนี้เท่าไหร่8 บาท
เดี๋ยวเขาเพิ่มอีก6 บาท
นะก็ซื้อ
โอ้โห
ซื้อ
ติด15 บาทเติมไปอีก6 บาทรวมเป็นเท่าไหร่15 บวก 6 20แล้วอ่ะ
แต่หุ้นมันขึ้นมาจาก3 บาทนะพี่ขึ้นมา 3 บาทจาก3
อ๋อ
บาทขึ้นมาเท่าไหร่ครับ14อ่ะ
เจียมเสร็จหรือยังพี่โมไปกับอ๋องนานแล้วเจียม
กี่เท่า กี่เท่าวะ
คือตอนนี้เขาสลับหุ้นเป็น True ไปเรียบร้อยค่ะ
ถูกไหมฮะมันลงแค่นี้ไม่แปลกหรอกลงทำกำไรเฉยๆนะครับไม่ต้องกลัว
ค่ะเดี๋ยวเอจะดี
ไปซื้อวันที่มันประมูลอีกวันหนึ่งอ่ะ15 ธันวาผมว่าอาจจะ license อาจจะเท่ากับ
ฮะ
1,800ก็ได้นะเพราะอันนี้แบบ
อ๋อ 40,000เหมือนกันเนาะ
ทั้งดีแท็ก็สู้ใช่ไหมพลาดไม่ได้แจ๊สก็เอาถูกไหมฮะอันเนี้ย
50,000 อัพ
น่าติดตามมาก50,000เลยไหมพี่ เดี๋ยวรอดูครับ
ไก่ซื้อก็แผ่วเลย
โอเคค่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นหุ้นตัวไหนคะเนี่ย
AJD
เอาเปิดจริงด้วยอ๋อ
True ค่ะ
ถู
ทูอ๋อทู
เอาดูถูกก็ได้เอาพูดถูแล้วค่ะ
ทู
ทุกคนพูด True กัน
หุ้นถู
เชิญค่ะ
นะคะโค้ชเขาก็เลยจัดการ True ให้ขอเป็น weekly chart หน่อยค่ะ
ค่ะ
True
ดู time frame ใหญ่ยักษ์
ทำเป็นใจ
ยาว ค่ะ weekly ที่ใช้ระยะเวลากี่ปีเนี่ยปีหนึ่งนะ
โอเค ก็ weekly 1 cycle อยู่ที่ปี
อันหนึ่ง
12 ค่ะ
ค่ะปี 12
เริ่มตั้งแต่ 12 ตอนนี้อยู่
2
15 นะคะ
2 5 3 ปีนะ
ค่ะขยายกราฟนิดนึงค่ะให้เห็นตั้งแต่ 12โอเค
เกือบ 5 ปีนี่ True True นี่เทคนิคเพียวนะไม่มีเติมเต่งเหมือนอ๋องนะอ๋องเขาจะเติม
อัน ค่ะ
<laughs> ค่ะ
โอเคถ้าเราดูภาพนี้ True เป็นไงคะ ขึ้นหรือลง ยังลงอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขอปรับเป็น daily chart ค่ะ
ค่ะ
โอเคใน day ขึ้นหรือลงคะ
ลง
ลงนะคะ
อ๋องเดี๋ยวได้ถามอ๋องขึ้นหรือลงเด
ก็ลงแต่ว่าจะขึ้น ในข้างหน้านะฮะจะขึ้นในข้างหน้า ครับ
เอา
นะคะ
คุณไก่เชิญค่ะ
ก็ สรุปคือ True ตอนนี้ก็ยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะคะ
ครับผมเสริมผมวัด
ก็ ค่ะ
ไปแล้วแนวรับนะฮะ
คุณ แนวรับเท่าไหร่คะรอบนี้อ่ะ
โอเค
ประมาณ8 ถึง 7 ปลายๆซื้อได้
7-8 บาทออกอีกบาทหนึ่งนะ
7 7 ปลายๆครับพี่ฟังให้จบก่อน7
อ๋อ
ปลายๆตอนนี้
7-8 บาท
8.2 ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ประมาณ8 บาทถึง7 บาทปลายๆซื้อได้
ไปไหนอ่ะไปเหนือหรือไปใต้
7.7 7.7 7.8 ประมาณเนี้ย
อ๋อ 7.7 7.8
ครับผม นะฮะใครไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรถือได้นะครับ
ค่ะ
VI ได้ครับจริงๆได้จริงๆนะครับได้จริงไม่ต้องกลัวครับ
ค่ะ ครูไก่เราจะเอากับเขาไหมล่ะ
โอเค
7.8 7.9 อ่ะ
ถ้าตามเทคนิคนี่คือจะต้องให้มันมีสัญญาณกลับตัวก่อนค่ะ
อ๋อค่ะอุ้ยเยอะอีก
คือ
อ่า
เนาะครูไก่ก็เยอะเนาะ
ใช่ค่ะขอแบบซื้อแล้ว
ไม่
รีบๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบถือ
อ๋อ
VI เงินไม่พอ
อ๋อค่ะค่ะ
นะคะ
เด็กเทคนิค
ไม่น่าพี่ม่อนติดตั้ง15 บาทนะ
<laughs>
โอเคค่ะ AJD ค่ะ
AJD อ่ะคุณอ๋องถามเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็นผู้ร้ายไปแล้วนะครับหลังจากที่เป็นพระเอกมาอยู่พักหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวเขาเป็นพระเอกคืนแหละเขาบอกอย่าให้รักโลภโกรธหลงเรื่องใดเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับหุ้น
นะ
รักรักเลิกเลิกไปปะ เดี๋ยวก็กลับมา
แต่ก็เหมือนแบบมี story เข้ามาอยู่พักหนึ่งนะเขาก็ขยันแบบอาลีบาบาอะไรนะฮะก็
ค่ะค่ะใช่อาลีบาบา แล้วก็ไปทำตู้เติมเงิน
สุดท้ายก็
เยอะ
นะฮะก็
มีอย่างนี้ด้วยนะเล่าให้ฟังวันที่เขาแบบมีข่าวอาลีบาบามาใช่ไหม
ตามที่เห็น ครับ อืม ครับ
ไอ้พวกนักข่าวเราก็กะมีอาลีบาบาโอ้เราไปทำข่าวกันเถอะอะไรเงี้ยสุดท้ายตู้เติมเงินนักข่าวก็เงิบไปเหมือนกันนะ
ครับ อืม ตู้เติมเงินใช่ไหม คืออาลีบาบายังไม่รู้เรื่องเลยว่าเอ๊ะเกี่ยวกับหุ้นอะไรกับหุ้นตัวนี้นะครับ
เออ ใช่ใช่ มันมีข่าวแล้วก็ไปตามข่าวอาลีบาบาที่ไหนได้
ครับ
ขอ time frame ใหญ่กว่านี้หน่อยค่ะ
ค่ะ อันนี้อะไรคะ AJD
อันนี้ดูอันนี้ AJD ค่ะ
ค่ะต้องเดย์เนาะ
นะคะใครยังมีอยู่แถว5บาทคะ
เขาจะกล้ายกกับไก่จะมาถามย้ำเหยียดกันทำไมฮะ <laughs> เอา
โอเค
ค่ะ
ถ้าเราดูใน weekly chart จบ cycle ยังคะก่อนหน้านี้ จบแล้วใช่ไหมคะตรงนี้จบ cycle แล้วก็ มี bullish div ใช่ไหมคะแล้วก็ทำขึ้นไปตอนนี้ หักหัวลง ลงมา เป็นไงคะ ใครอยากให้ขึ้นบ้าง
ขึ้น
ใครอยากให้ขึ้นบ้างโอ้โหมีคนยกค่ะเพียบนะคะ
อ่า
โอเคขอเป็น day ค่ะ ขอ chart day ค่ะ
อันนี้เป็นหุ้นที่ผมบอกเองนะคือนักลงทุนอาจจะไม่มีแล้วก็ได้ถูกไหมฮะท่าน
อืม เพราะอะไรฮะถึงไม่มี
โอเค
ก็ไม่มีใครบอกเลยว่าอยากดูหุ้นตัวไหนพี่ผมบอกเองไม่ใช่หรอ
<laughs> อ๋อคุณอยากดูเอง
AJD
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
นะฮะ
โอเคขอ วัด Fibo จากตรงจุด low สุดขึ้นไปค่ะเพราะว่าตอนนี้มันขึ้นไปแล้วใช่ไหมคะแล้วเราอยากรู้ว่าลงเนี่ยลงมาแนวทดสอบไหนแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม นอนมานานเหมือนกันนะ อ่ะ
นานฮะถ้าเกิดคือหุ้นที่ขึ้นมาแล้วสุดแล้วแล้วมีแรงขายลงมานะฮะมันก็จะอย่างเงี้ยแหละมันก็จะเป็น
ค่ะ อ่า
sideway แต่ว่าไอ้ถ้าดูภาพ day มันจะผันผวนหน่อยแต่ว่าถ้าดู weekly chart อะมันก็คือ sideway อะคือเป็นง่ายๆพักตัวก่อนเพราะหุ้นก็คือ
ค่ะ
pattern 3 pattern ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
uptrend เสร็จ uptrend เป็น sideway ปึ๊บตื้อๆปั๊บ down เป็น
เทน
downtrend downtrend เสร็จก็ sideway รอเปลี่ยนทิศทางเป็น
เป็น sideway แล้วก็เป็น up
uptrend อีกครั้งหนึ่งซึ่ง
อ๋อเป็น
ไอตัว sideway เนี่ยมันก็ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะเป็นหุ้นที่ตายไปเลยก็ได้นะฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเจ้าไม่เล่นไม่รู้เจ้าอยู่ในนี้หรือเปล่า
อ่าอ่า อืม
นะฮะก็ช่วยเล่นหน่อยละกันนะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะอ่ะครูไก่ค่ะเชิญค่ะ
ก็ช่วยดันราคานิดหนึ่ง
อ่ะดูแล้วมันน่าจะดันได้ไหม
อย่างที่เราเห็นในกราฟนะคะก็คือเราจะเห็นว่าลงมาที่แนวทดสอบ
ค่ะ
61.8 นะคะพอลงมาจุดนี้ปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ถ้า ดูอย่างนี้ก็ยังเข้าไม่ได้นะคะ ยังไม่ควรซื้อค่ะ
AJD ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆในส่วนของเทรนด์เนี่ยก็ยังเป็นเทรนด์ขาลงอยู่ก็คือยังไม
ค่ะ ไม่ควร
่ควรซื้อ
จะซื้อได้ยังไงคะ
ดูตัวอื่นดีกว่า
ครับ
โอ้ดูตัวอื่นแกไม่ดูให้
ค่ะพี่
ก็
โอ้
ง่ายพี่ซื้อ
ฝืนไม่ให้อ่ะ
ไปซื้อทูดีกว่า
โอเค
ราคาลงมาหาแล้วซื้อทูฮะ
อ่าค่ะค่ะอ่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ให้ครูไก่แนะนำหุ้นตัวหนึ่งใช่ไหมคะ
ให้
เว็บ3เอาดวลกันสิอ๋องดูเหมือนครูไก่เขาดูไหมอ้าวไก่เลือกมาดูเว็บ3หน่อยดิมี
เว็บ3 เหรอ
คือจริงๆอาจจะตะกี้พอเห็นปุ๊บของอาจารย์นิพนธ์นะคะ
ตัวที่ไก่ดูไหม ค่ะ ค่ะ
อ้าวซ้ำ
สามเฮ้ย
อ๋อเหรอไม่เป็นไร
มีซ้ำ
พี่
ยืนยัน
มีซ้ำกับของอาจารย์ด้วยอะค่ะ
แปลกนะผมมาไม่ซ้ำกับใครเลยจริงผมเอามา3ตัวไม่ซ้ำกับใครเลย
เออจริงเหรอรออยู่ใช่ไหม
ถ้าขึ้นเนี่ยแสดงผมดังคนเดียวนะถูกไหม จริงนะผมไม่ซ้ำกับใครเลยเดี๋ยวรอดู
ค่ะ
คุณไก่
ก็
Business Line and Life ชีวิตธุรกิจที่มีความสุข